สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกคนครับนี่ บาด เดี๋ยวคลิปนี้หรือว่ามื้อนี้ อาจารย์ใบเพิ่นสิมายุก ยุกร่องมันนะครับพี่น้อง ยุกร่องมันเพิ่นได้แต่งผานมาเรียบร้อยครับพี่น้องนี่ เดี๋ยว อาจารย์ใบเพิ่นกำลังตัดลำมันให้อยู่ครับพี่น้อง เออ เฮ็ดได้ทุกอย่างครับเพิ่นนี่ เฮ็ดได้ทุกอย่างครับ เออ ผมเบิ่งวิธีเพิ่นตัดลำมันครับพี่น้อง อ่า เอาพอดีพอดีเด้อ เอางาม เว้ย เออ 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 เว้ย เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยโอ้แน่นอนอีเดียวครับ ปาด เออ โอ้ยลาวเฮ็ดได้เบิดคู่อย่างครับอาจารย์ใบ คนของประชาชนดีๆวะ เออพญานาคไปซื้อมาแล้วซื้อพันธุ์อิหยังน้อนี่นะ โอ้ ช่วงนี้ก็ฝนเร่งครับพี่น้อง พายุกำลังเข้าเลยครับนี่เออบ่ฮู้ว่าสิยุกได้บ่น้อร่องมันนี่เนาะ เบิ่งท่าทางเลยคือสิเป็นแต่มีแต่ขี้ตมแท้มื้อนี้ นี่แหละครับหน้างานของอาจารย์ใบเฮามื้อนี้ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง เล่นตมแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้แต่ว่าก็บ่ตมแฮงหรอกครับดินเปียกครับเพราะว่า ฝนนี่ รู้สึกว่าสิค่อนข้างว่าสิตกซุมื้อเลยครับช่วงนี้ ตกซุมื้อเลยครับนี่ เดี๋ยวเฮา เจอกับฟอร์ดเฮามื้อนี้เผาเดียวครับพี่น้อง เดี๋ยวให้อาจารย์ใบเราตัดลำมันแล้วแล้วก็สิยองเลยนะครับนี่ ใส่เลยครับ โอ้ยผุ่นทีมงานเพิ่นกำลังมาครับพี่น้อง เออ ทีมงานเพิ่นกำลังมาครับกำลัง เดินทางมากำลังขนของลงจากรถครับพี่น้องเอ้ย เออ อาจารย์บ่ายเพิ่นกำลังตัดลำมันให้อยู่ครับพี่น้องเฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างเลยครับบ่ว่าสิเป็นขับรถบ่ว่าสิเป็นซ่อมรถ โอ้ยผุ่นทีมงานเพิ่นกำลังขนน้ำมาครับพี่น้องเอ้ย แบกเข่งมาพร้อม
อัน บ่ต้องซอยตีนก่อนก็ได้ นี่ซอยเลยบ่
เจ้าซื้อพันธุ์หยังมานี่
บูเลยพัดร่วมเลย
เอ้า
พัดมันเจ้าของเบิดก็เลยต้องซื้อปั้นเข้ามาปั้นยังกระทางใส่เลยบัดนี้
พันธุ์ร่วมว่าซั่นครับพี่น้อง
อืม
พันธุ์ร่วมก็มีว่าซั่น
ทางหลีกออกจากลูกไฟ้แรง
อู
เอาเอาสิ
ถอยเด้อถอยเด้อ อู้ รถก็มีแต่ขี้ตมครับพี่น้องเอ้ย เอ่อ ให้ แปลงนี้ก็สี่สี่ไร่ครับนี่พี่น้อง สี่ไร่ จะสิ ให้อาจารย์ใบเพิ่นยกล่องครับผู้เสียบก็สิเสียบมันกดเลยนะครับนี่ สี่ไร่ครับนี่
เออแม่นแม่น
แต่ว่ามัน ดินมันก็สิมีแต่เปียกนะจักหน่อยเนาะ
แม่นแม่นก็ โอ้ถ้าบ่ตกใส่วันดีแห้งเด้ สวัสดีครับผม
นั่น
โอ้ยมา ปลูกมันมื้อนี้ มึงของก็เพิ่นก็ปลูกเพิ่นแล้วเนาะ
ของเพิ่นขึ้นสูงเติบแล้วครับ
นี่ละให้ที่พ่อใหญ่นายมาซ้อมมือ
โอ้
ซ้อมไปทาพ่อใหญ่ไว้
นี่นี่แล้วมาแล้วหัวเลยนี่
บ่ ว่าสิกบลองก้างลบกบบ่ได้กันว่างหางลงแห้งเป็นคู่เลย
แล้วว่าคือเฮ็ดคู่มันเกลียวนี่ว่าซั่น
นี่กันมันบ่พอกับสิ
โอ้
กันมันบ่พอกับสิเนี่ยบือพันบึงการไปเลยนะ
เสียมไปเลย
แม่น ใส่บือพันบึงการกับบักแฟงไว้ขายไปเลย
โอ้
เดี๋ยวจังหน่อยน้ำท่วมนี่บักแฟงก็เป็นราคาบือเป็นราคา
แสดง แสดงว่าฝนแห้งอยู่เนาะ
โอ้ยแห้งแห้งแห้ง
แต่ว่าทางมาเละตุ้มเป๊ะเลย
แต่ยังว่านี่ขอมาจูดขอขอมาจูด อีหยัง อากาศปลอดโปร่งมากมันแรงแล้ววะพี่น่าเป็นโหพี่เนาะ
เออ
อ่
จังว่ามาหันจอดรถไว้พุ่นเลย มันเละเอง
ผู้ใบแล้วว่าบ่ต้องเฮ็ดรองตัดแล้วว่าเฮ็ดรองตัดมันนั่นนี่ขวางน้ำ
เออ
เราตามยาวเลยแล้วว่า
เอายาวเลยที
มันจังเขาไปฉีดยาไง
เออ
ฉีดยาฉีดยังไงเราว่า
แม่น เอายาวเลย
มันนี่บ่อันบ่อยากตัวอันแฟนคลับมานอกว่าพ่อใหญ่นายผลงานพ่อใหญ่นายไถออกมาแล้วเป็นได
<laughs>
พ่อใหญ่แม่แล้วหัวแล้วติเนาะ
อือ โว้ยหัวเลยทีครับนี่
กะมือใหม่เนาะครับเนาะกะมองปักหางถือแน่บ่ถือแน่
ข้องแรกข้องแรกข้อง
แม่นแม่นแม่นกล้องแรกไถกรุ๊ปนะครับ
ข้องแรกครับนี่ ข้องแรกข้องแรก
ก็นี่แหละครับมือใหม่ ส่วนมากมือใหม่สิเป็นจังซี่ครับ แล้วถ้าเต้าไถหล่อหญ้าเนาะนี่น้องเบาเมืองสี
ครับ
ลูกหญ้านี่มันจะเกิดเนาะบัดนี้ บัดนี้ยามมาไถทีนึงก็พอดีลูกหญ้ามันก็สิเบิดไปนำเฮาบ่ต้องใส่ยาฆ่าหญ้าปานใด
นี่ก็ถือว่าบ่ค่อยเกิดไปแล้วหญ้าเนาะ
แม่นแม่น
ถือว่าโอเคอยู่
ก็ ก็น่าปล่อยไปมันเกิดกว่านี้ก็แสดงว่ามันมันสิหกแห้ง ต้องฟ้าวเฮ็ด
สี่ไร่เนาะอยู่นี่เนาะ
สี่ไร่
เซาเซาไร่ละพันแม่นบ่นี่
ไร่ละพันต่อปี
ไร่ละพันครับต่อปีครับนี่
ครับสี่ไร่กับสี่พันต่อปี
ก็
สิบสองเดือน
ถือว่าบ่แพงเนาะ
แม่น
อยู่ทางอื่นเขาไร่ละ บ่แม่นสิ สองพัน แล้วบ่เดะนี่
สี่พันทั้งค่าลงถอกลงทุนไอ้ทั้งค่าซื้อต้นมันทั้งค่าคนงานก็ตกมันเจ็ดพัน
อยู่นี่แม่นบ่
แม่นเจ็ดพันคือแล้วเลย
สำหรับแปลงนี่
แม่น
สำหรับแปลงนี่ก็สิลงทุนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ครับ
แม่น
ค่าน้ำมงน้ำมันไปแน่ก็ แปดพันพุ่นละ
ทั้งค่าผู้ใบทั้งค่ามาปลูกทั้งค่าพันธุ์มันนี่แหละ
อือ
อันมันนี่ซื้อเพิ่นเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
แม่น
โอ้เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้องว่าต้นมันสิพอบ่นี่
น้ำมันเติมมานี่ก็ห้าร้อย
เออเติมน้ำมันห้าร้อยครับมัน
เพราะดินมันเปียกยานมันหนัก
เอ่อ
ก็เลยแต่ว่ามันก็บ่แม่นว่าเบิดดอกมันก็คือว่าเฮาเหลือก็เขาเอิ้นไปงานอื่นก็ได้ไปเลย
ได้ ได้บ่ประมาณยี่สิบคู่นี่
ผู้ใบแล้วว่ายี่สิบ
คิดว่านี่ ประมาณแม่นบ่
ประมาณ
เอาอาจารย์ใบเพิ่นข่าว
ยี่สิบถึงยี่สิบสามนี่ละแล้ว
ข่าวข่าวข่าวไว้แล้วเพิ่นว่าครับนี่
ประมาณคร่าวๆไว้แล้วแนมแล้ว ตาเราเฉียงไว้แล้ว
ประมาณ ประมาณยี่สิบคู่ครับ
แม่น
ยุกยุกกลับไปอยู่ประมาณจะชั่วโมงหนึ่งไปชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งไป ตีไป
ประมาณนี้แหละ เพราะระดับฟิปอาจารย์ใบเนี่ยคือสีฟาน ให้นี่เพิ่นใหม่เศร้าเพิ่นเฮ็ดเอง
โอ้
มึงครับกกขนวนใหญ่ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่ายังยังอยู่เนาะ
บรรยากาศดีหลายครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกเลยครับเมื่อคืนนี้
โอ้ตกลิ้นนอนม่วนขนาดเลย
ฝุ่นเบิ่งรถเพิ่นก็ลุยตมมาบางทีละมุนเอเล่อยู่ครับนี่
โอ้ยไปเล่นขี้ต้มกับผู้ใบมื้อนั้นยังว่าโอ้ย
บ่ทันได้หยังเลยบางทีล่ะ ขี่ต่อขี่ตมมุนเอเล่เลยเพิ่นว่าเพิ่นมาอ้างแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดอันนี้มาใหม่แล้วเพิ่นว่า
เออแม่นแม่นแม่น
ยุกล่องนี่จังซี่เลยเพิ่นว่า
แม่นเพิ่นปรับเพิ่น
นี่นี่
เ
เพิ่นตั้งผานตั้งหยังมาเรียบร้อยครับเตรียมพร้อมมาแต่บ้านเลยมื้อนี้ว่าซั่นมาบ่ต้องให้หยังครับพร้อมยกทันทีเลย
แม่น
น่ะ เป็นหัวเจ้าเบิ่งแหน่ เอ้ย
<laughs>
โอ้ย
มึงพี่พี่เรา
นี่นี่นี่
ข่อยบ่ต้องเฮ็ดหยังดอกข่อยให้เสี่ยวเราเฮ็ด
สั่งอย่างเดียวครับสั่งอาจารย์ใบอย่างเดียวเลย ปวด ตัดลำหมอกลำมันเป็นเบิดครับพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้เพิ่นก็ได้ไปโบกรถโบกหยังเอ้ย อยู่ดอนปูตาพุ่นตัวเพิ่นมันคือหยังตัวคนของประชาชนครับนี่ ทำได้ทุกอย่าง เอาไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับสวัสดีครับผม